สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ย่าก็มาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ มาค่ะดูกันว่าย่าจะทำอะไรนะคะ อันนี้มะกรูดนะคะทุกคน ย่าก็คั้นเอาน้ำมันเนาะ เอาน้ำมะกรูดนะคะ ย่าจะใช้น้ำมะกรูดแทนน้ำมะนาวนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสูตรดั้งเดิมจริงๆแล้วมันต้องน้ำมะกรูดจะแน่นอนกว่านะคะ มาค่ะ มาดูว่าวันนี้ย่าจะทำอะไรกินนะ ขอจัดการมะนาวก่อนนะคะ ไอ้มะกรูดก่อนนะคะ มะกรูดนี่ย่าก็จะเอาสักซีกหนึ่งที่เอามาใส่นะคะ เพราะว่าให้มันหอมเนาะ แล้วก็เอาน้ำมะกรูดเนี่ยมาทำแทนน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะกรูด ขิง ตะไคร้ หอมแดง พริกขี้หนู ต้นหอมผักชีนะคะ วันนี้ก็ครบเซต เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าย่าทำอะไร มันจะเป็นยังไงบ้าง นี่ก็เป็นหอยดองนะคะทุกคน อันนี้น้ำตาลนะคะ ย่าก็ใส่น้ำตาลไปหน่อยหนึ่ง ผงชูรสนะคะ อันนี้เป็นตะไคร้ ตะไคร้จากสวนนะคะ นี่เป็นขิง ย่าก็หั่นเองนะคะ บางนะคะเนี่ย ไม่ใช่หนานะ ย่าหั่นบางๆ จะใส่หมดหรือมันก็เยอะไปค่ะ ขิงเนาะ ลองทำทานกันดูได้นะคะทุกท่าน ยำหอยดองเนาะ ถ้าเราไปซื้อตลาดเนาะ มันไม่เหมือนเราทำเองนะคะทุกคน อันนี้เป็นน้ำมะกรูดที่คั้นไว้นะคะ ย่าก็ใส่หมดเลยค่ะทุกคน ย่าก็จะใส่ให้หมดไปเลยนะคะ เพราะว่า มันไม่ได้เปรี้ยวมากมายนะคะ น้ำมะกรูดเนี่ย แล้วมันหอมมากเลยค่ะ แล้วก็หอม หอมไอ้ผิวมะกรูดที่ย่าเอาใส่ไปลูกนึงนี่ด้วยนะคะ เสี้ยวหนึ่ง ซีกหนึ่ง ไม่ใช่ลูกหนึ่งนะคะ ใส่เยอะก็ ไม่น่าดูเนาะ แต่เดี๋ยวพออีกสักพักใหญ่ๆย่าจะเอาออกนะคะ เพราะว่าเอาไว้นานนานไปมันจะทำให้ขมด้วยนะคะ ถ้าเป็น แม่อยู่เนาะแม่แกก็จะหั่นชิ้นเล็กๆ แล้วแกก็จะกินด้วยลูก เนื้อมะกรูดเนาะแต่ย่ากินไม่เป็นนะคะ เอาแค่กลิ่นหอมๆของมันก็พอ อันนี้เป็นพริกขี้หนูย่าก็จะไม่หั่นนะคะ เพราะว่ามันเม็ดเล็กเนาะ ก็ใส่เป็นเม็ดๆอย่างนี้เลยค่ะ แค่นี้เองนะคะ มันไม่ได้ยุ่งยากนะคะ เพียงแต่ชิมรสชาติให้มันตามใจเราอะ เราชอบยังไงก็ทำตามใจเราแค่นั้นเอง เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ผักวันนี้ก็มีแค่แตงกวากับใบชะพูนะคะทุกท่าน ใบชะพูย่าก็เก็บมาจากบ้านลูกค้า <laughs> อันที่จริงจะเอามาเป็นยา เขาบอกว่าให้เคี้ยวใบชะพูกับเกลือเนาะ เราจะหายไอ แต่มันก็ไม่เห็นหายเลยค่ะ ลองแล้ว เค็ม หิวข้าวกันหรือยังคะ ย่าหิวแล้วล่ะ เพราะว่าตั้งแต่เช้ากินไปรอบเดียวเนาะ แล้วก็รีบวิ่งส่ง จนนี่กี่โมงแล้วเนี่ย พี่ตู่ขึ้นไลฟ์แล้ว อีกเครื่องนึงก็เปิดให้พี่ตู่นะคะ แล้วก็ทำยำหอยดองด้วย อันนี้ทับทิมย่าก็ซื้อมาอีกแล้วค่ะ หาที่ตั้งไม่ถูกเลย ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับพี่ๆน้องๆที่มาช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่า ไม่ข้ามโคกัน ย่าก็ขอบคุณมากๆ เสร็จแล้วค่ะทุกคน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ยำหอยดองนะคะ นี่ให้ดูอีกทีนะคะเนี่ย หน้าตาก็ประมาณนี้ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ เผื่อจะอร่อยถูกใจใครบ้าง มาค่ะ ย่าขอทานข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ